ต้องขอขอบคุณศาลนะคะที่ให้ความเป็นธรรมกับครอบครัวเรามา คดีนี้เนี่ย เราก็รอความเป็นธรรมมา ถึงวันนี้4 ปี 9 เดือนค่ะ
อือฮึ ค่ะ 4 ปี 9 เดือนกับคำพิพากษาที่ออกมา
ก็เราถือว่าก็ตามที่เราคาดนะคะ
คำพิพากษาช่วยย้อนให้ฟังนิดนึงได้ไหมคะท่านอ่านคำพิพากษาว่ายังไงบ้าง
คำพิพากษา ค่ะ ก็วันนี้ จำเลยที่ 1 กันธนาศิวาธนพลนะคะ ก็โดนศาลลงโทษจำคุก4 ปีจำเลยที่ 2 อุรชาหรือว่าป้อนข้าววชิระกุลทนนะคะภายหลังก็เปลี่ยนชื่อเป็นอะไรจำไม่ได้แล้วเปลี่ยนชื่อบ่อยมากนะคะ ก็คนนี้ก็ถูกจำคุก4 ปีค่ะ จำเลยที่ 3 บรรยินตั้งภากร มีความผิด2กระทงก็โดนไป8 ปีค่ะ
ก็คือ8 ปีสำหรับของคุณบรรยินใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะส่วนจำเลยที่ 4 แม่ของอุรุชา ศาลยกค่ะ
ซึ่งวันนี้ตัวคุณบรรยินเองศาลก็ไม่ได้มีการเบิก
ค่ะวันนี้ตัว จำเลยที่ 3 ไม่ได้มาศาลศาลให้ใช้ video conference ที่เรือนจำอะค่ะ ส่งภาพมาจากเรือนจำฉะนั้นวันนี้จริงๆต้องขอขอบคุณ ศาลนะคะที่ให้ความเป็นธรรมแล้วก็ยังไงก็ขอแสดงความเสียใจ กับ พี่ชายของท่านผู้พิพากษาเจ้าของสำนวนเดิมนะคะที่ต้องมาสูญเสียพี่ชายจากเหตุจากคดีนี้อะค่ะอันนี้ครอบครัวเราก็ ขอแสดงความเสียใจด้วยค่ะ จะสังเกตว่า คดีเนี่ยวันนี้เป็นแค่ศาลชั้นต้นเท่านั้นนะคะเป็นคดีอาญาเรื่องหุ้นซึ่งเรายังมีอีกหลายคดี ในเรื่องหุ้นเนี่ยเรามีคดีแพ่งนะคะที่เรายังฟ้องอีก2คดีค่ะ
คดีนี้เนี่ย
ฆาตกรรมที่ศาลพระโขนงที่อัยการกับญาติเป็นโจทก์ร่วมกันเนี่ยค่ะ ฟ้องเรื่องฆาตกรรม เราจำหน่ายคดีเอาไว้ซึ่งพอผลจากคดีนี้ออกเนี่ย เราก็จะคัดคำพิพากษานะคะไปยื่นที่ศาลพระโขนงในคดีฆาตกรรมด้วยค่ะ
กับ4 ปีกับคำพิพากษาที่ออกมา
ถามว่านานไหม คดีเนี้ยยอมรับว่าช้ามาก ในการเรียกร้องความเป็นธรรมแต่ว่าไม่ได้ช้าที่ศาล ถ้าจะพูดถึงต้นเหตุของความล่าช้าที่ กว่าจะรอความเป็นธรรมในศาลชั้นต้นใช้เวลา4 ปี 9 เดือน ดิฉันคิดว่าในความคิดของดิฉันก็คือ ถ้าท่านอธิบดี อาญาใต้ นะคะท่าน ในสมัยที่ตัดสินคดีเนี่ยถ้าท่านฟ้องคดีเนี่ยน่าจะจบไป2 ปีที่แล้วแล้วนะคะ แล้วก็อาจจะไม่มีการสูญเสีย ที่มีเหตุร้ายแรงเกิดกับ ครอบครัวของท่านผู้พิพากษานะคะ ซึ่ง จริงๆเนี่ยในความเห็นส่วนตัวของดิฉันก็ นะคะในการพิจารณาว่า ถ้าผ่านมา จะมีการตรวจสอบหรือไม่นะคะกับอธิบดีอาญาใต้คนก่อน ที่มีการ สั่งไม่ฟ้อง พิจารณาคดีด้วยความเป็นธรรมหรือไม่นะคะอันนี้ก็อยากจะเรียกร้องให้อัยการสูงสุดนะคะได้กลับมาพิจารณา คดีนี้เป็น มีความสลับซับซ้อนมีความยากเพราะฉะนั้นคนที่ต้องขอบคุณ เพิ่มเนี่ยค่ะก็จะเป็นตำรวจกองปราบนะคะ ที่ทำงานหาสืบสวน หาหลักฐานด้วยความยากลำบากนะคะกองพิสูจน์หลักฐานนะคะอันนี้ก็เป็นส่วนสำคัญนะคะที่จะช่วยเราพยานต่างๆนะคะในการรวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมดกับผู้เกี่ยวข้องนะคะ แล้วที่จะลืมไม่ได้เลยก็คือ ท่านอัยการเจ้าของสำนวนท่านอภิรักษ์ซึ่งท่านตั้งใจทำงานมาเอกสารเยอะมากนะคะท่าน รักษาความเป็นธรรมให้กับเราได้นะคะก็ต้องขอขอบคุณท่านอัยการเจ้าของสำนวนด้วยนะคะแล้วก็ทีมสื่อมวลชนทุกท่านนะคะที่ติดตาม คดีนี้เรามาแต่ต้นนะคะ ทำให้เป็นที่สนใจของประชาชนทำให้การวิ่งเต้นหรืออะไรต่างๆของ ฝ่ายนั้นทำได้ยากขึ้นค่ะ
จากคำบทหุ้นให้เพราะว่ามีความสัมพันธ์กันนะคะ
อันนี้ก็เป็นพิสูจน์ให้เห็นแล้วนะคะว่า สิ่งที่ผู้ต้องหาเนี่ย ใส่ความว่า น้องชายมีความสัมพันธ์กับผู้หญิงสองคนวันนี้ก็เป็นบทพิสูจน์แล้วว่าไม่เป็นความจริงนะคะ นอกจากถูกโกงหุ้นแล้วยังถูก สร้างภาพให้เสื่อมเสียชื่อเสียงอีกนะคะวันนี้ก็เป็นพิสูจน์ให้สังคมรับทราบนะคะอันนี้ก็ดีใจนะคะถึงน้องชายจะเสียชีวิตไปแล้วเราก็ไม่อยากให้เสียชื่อเสียงด้วยนะคะ ครอบครัวลูกหลานและภรรยาเขาก็จะได้สบายใจนะคะอันนี้ก็ ขอขอบคุณศาลที่ให้ความยุติธรรมกับครอบครัวเราค่ะ
คุณวันเพ็ญคะสำหรับ คำพิพากษาในวันนี้อะค่ะ มันจะทำให้ทางครอบครัวเนี่ยมั่นใจในการต่อสู้คดีเกี่ยวกับการเสียชีวิตมากขึ้นไหมอะคะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าเราถือว่า ถ้าการ โอนหุ้น ไม่ใช่วัตถุประสงค์ของผู้ตายเพราะฉะนั้นการเสียชีวิตอันนี้คือมูลเหตุเลยค่ะ
และอันนี้ทรัพย์สินที่ตอนนี้โดนอายัดไว้นี่คือ
อ๋ออันนั้น หลังจากคำพิพากษาอันนี้วันนี้เป็นคดีอาญาเรามีการฟ้องคดีแพ่งเราก็คงจะคัดคำพิพากษาของคดีอาญานะคะ คดีแพ่งในคดี หุ้นเนี่ยเราก็จำหน่ายคดีไว้หลังจากนี้ก็ทีมทนายก็คงจะคัดคำพิพากษา ไปเริ่มสืบที่คดีแพ่งที่เราฟ้องเอาไว้ค่ะ
ที่ศาลที่บอกว่าริบทรัพย์นี่หมายถึงอะไรริบทรัพ จากกลุ่มผู้ต้องหา
ค่ะ
พร้อมจาก
ใช่ใบหุ้นนะคะหลักฐานทั้งหมดค่ะ
หลังจากนี้หากว่ากรณีของคู่กรณีมีการยื่น เพิ่มเติมเนี่ยค่ะแนวทางการต่อสู้เราจะเป็นยังไงบ้างยื่นอุทธรณ์
โอ้ไม่ต้องห่วงค่ะทนายเรามีหลายทีมค่ะ ก็ทนายเราก็คงจะต้องปรึกษากันอีกทีค่ะหลังจากวันนี้ค่ะ
เรามั่นใจใช่ไหมคะว่าหลักฐานที่เรามีเนี่ยจะสามารถดำเนินการได้เพราะอย่างก่อนหน้านี้อย่างที่พี่เคยบอกว่ามีการสั่งไม่ฟ้องในสำนวนนี้มาแล้วจนกระทั่งมาถึง
คืออย่างที่บอกค่ะเรามั่นใจว่าพยานหลักฐานเนี่ยกองปราบทำสำนวนแน่นมาก ซึ่ง เรื่องที่อธิบดีอาญาใต้คนก่อนสั่งไม่ฟ้องอันนี้ก็เป็นปัญหาคาใจเรามาตลอด เราถึงได้ต่อสู้จนกระทั่งเราขอฟ้องเองจนภายหลัง ก็ขอบคุณผบ.ตร.กับอัยการสูงสุดที่มี ความเห็นแย้งก็กลับมาฟ้อง เราก็เลยต้องมาเป็นโจทก์ร่วมเพราะว่าไม่สามารถฟ้องสองครั้งได้เพราะผู้ต้องหาชุดเดียวกันนะคะ ก็เป็นเหตุที่การรวมคดีในวันนี้ค่ะ
กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากนิว18 กันนะคะ